ซี่โครงหมูย่าง
เอามะเขือเทศอย่างเดียวครับ
เนื้อแดดเดียวอืม อะไรไม่รู้ สายไหม โรตีสายไหม เสื้อผ้าวัยรุ่น สวัสดีค่ะ นีน่าค่ะ วันนี้มาเดินเล่นตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ ทางเข้านะคะ เปิดวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่หาที่จอดรถก่อนนะคะ
ไม่ใช่เปิดวันพฤหัสถึงวันเสาร์อาทิตย์
อ่า ก็ใช่
ไม่ใช่เปิดวันพฤหัสวันศุกร์ล่ะ
วันศุกร์ไม่เปิด
เปิดพฤหัสถึงเสาร์อาทิตย์ไง
อ๋อพุธ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เหรอ
เออเขาเขียนป้ายเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ
สี่วัน แต่วันก่อนเรามาวันอังคารไม่ไม่เปิด
จอดรถไหนเนี่ย
ขายของเยอะแยะ
นี่นะครับ
นี่ที่จอดรถนะคะ ลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถเขาก็กว้าง โอ้ซีคอน ตรงนี้เขายังไม่เปิด ตรงนี้จะเป็นตลาดไหม สวนตุจักร เขาจะบอกเวลาจอดรถได้กี่โมงกี่โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ มันจะเปิดแค่เฉพาะข้างหน้าค่ะ ข้างในข้างในตลาดนี้ยังไม่เปิด พระพิฆเนศ องค์ใหญ่ ตรงนี้เขายังไม่เปิด ร้านเขายังไม่เปิดข้างใน มีเครื่องบินตรงนี้ จะมีร้านอยู่ตรงนี้ ไม่เปิดข้างในไม่เปิด เขาถ้าเขาเปิดนี่ก็น่ามาเดินนะ ที่มันกว้างร้านเสื้อผ้าด้วย ก็ก็ไม่เปิดไง มันยังไม่เปิดค่ะเปิดแค่เฉพาะด้านหน้า เดี๋ยวเรา จะพาไปดูด้านหน้านะคะด้านหน้า เขาขายของ
ชิ้นเหลือร้อยห้าสิบค่ะสามชิ้นเหลือสองยี่นะคะ
อ๋อ
ใช้คนละครึ่งได้ด้วย
ได้ทุกอย่าง ใช้คนละครึ่งได้ถ้าขายดีสุดเนี่ยเป็นตัวนี้
มันคือ
ไว้ในห้องเลย
เลยค่ะสตรอเบอรี่
อ๋อ
ลองดูนะเดี๋ยวทำให้ดมไกลๆไม่ต้องถอดแมสนะคะไม่ต้องถอดแมสได้เลยได้กลิ่นไหมสตรอเบอรี่
อืม
นะคะกลิ่นสตรอเบอรี่
มันเป็นน้ำหอม
คล้ายๆแป้งเย็นค่ะกลิ่นดอกไม้ค่ะ
อืมราคา
เอออันนี้หอมอันนี้หอม
อ่าออกออกคล้ายๆแป้งเย็น
อันนี้เท่ากันไหม
เท่ากันเลยใช้ได้หมดเลยค่ะ
อืมราคาแปดสิบบาท
ใช้คนละครึ่งได้ด้วยอีกต่างหาก
ได้ด้วยมีแอปเปิลอันนี้ก็ใช้ถ้าถ้าเวลาไว้ในห้องมันจะทำให้ที่ผ่อนคลาย
พอละขึ้นได้
อืม
ตลาดข้างในนี้เคยยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดค่ะน่าจะต้องรอต้นเดือนเขาก็เลยมี
อ๋อ
ไอเมลอนนี่หอม
เมลอน
ค่ะ
เมลอนก็ขายดี
ไม่ได้กลิ่นลมพัดไปหมด
<laughs> ใช่ใช่ถ้ามันอยู่ในแบบที่โล่งมันจะค่อยได้อยู่ได้
อืม ไม่นี่ได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นแล้ว
เมลอนนะแล้วก็ชีสมี
เมลอนนะมันจะหอมกว่า
เมลอนเนี่ย
เมลอนเมลอนจะหอมหวานหอมหอม
เนี่ยเนี่ยหอมนะเนี่ยไว้ในห้องได้ไว้ใน
อืม
ราคาป้ายป้ายไม่เสร็จ
ห้องน้ำได้
อืม
นะจะเป็นราคานี้เป็นโปรพิเศษช่วงนี้นะคะ
อืม
สามชิ้นสองยี่ค่ะ
ไปไปไปคนละครึ่งก็ได้
ใช้คนละครึ่งสองชิ้นเหรอคะอ่า
โอเค
พี่เขาซื้อสองอัน
มาหมดหมดหมด
ปกติเขาเปิดกี่โมงอะคะ
มันจะมีสองรอบครับรอบเช้านะไม่แน่ใจว่าแปดโมงถึงเที่ยงแล้วก็รอบเย็นเนี่ยตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่ม
อืม อ๋อ
อืมเอาแปดโมงถึงเที่ยง
ก็เคยล่อเย็นมันสี่โมงถึงสองทุ่ม
แต่ถ้าเป็นตลา ปกติที่เขาเปิดอ่ะจริงๆสี่ห้าโมงก็เริ่มแล้วจนถึงเที่ยงคืน
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้เปิด
อ๋อ
อืมผมเดินไปดูแล้วโอ้โหว่าง
นี่ เวลาเปิดปิดตลาดนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแป้ง ก็จะมีร้านค้าแบบนี้นะคะ รองเท้า
เสื้อวินเทจ
อืมขายพวกเสื้อผ้า กางเกง โอ้รองเท้า อันไหนอ๋อไนกี้เหรอ รอง
ไม่ใช่นี่สวยว่าใส่ได้ป่ะ
รองเท้ามือสอง เจ้าที่
ใบละแปดสิบบาทเอาไว้นั่ง
ที่บ้านอาม่าก็มีอันหนึ่ง
ไอ้นี่เขาทำแล้วไง
อ๋อ
นั่งได้ใส่ของได้ค่ะ
เดี๋ยวขากลับก่อนนะ ก็เดินมาเกียดซื้อ
ค่ะ
อันนี้อะไรอะคะน้ำ
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
อ๋อ
เก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยโซลา ขายต้นไม้ด้วย ที่หว่านต้นไม้ มีร้านเสื้อผ้าด้วยนะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสอง อืมเขาทำเหมือนเมืองนอกเลย เชนน่าก็มาครั้งแรกเหมือนกัน โอ้มีกุ้งเผาด้วย
มีไข่หวานด้วยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นได้เลย ก่อนได้นะครับ ในดองกล่องละร้อยครับผม
อืม
บอกว่าใส่ลังยกเลย หมูกระทะจิ้มจุ่มมีนะคะ เป็นเซตแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะตำถาดเซตละร้อยมีนะคะ ห้าสิบบาทมีค่ะตำปูปลาร้าตำไทยค่ะ
นั่งกินได้เหรอ
ทานได้เลยค่ะ
อ๋อ
จิ้มจุ่มหมูกระทะได้เลยค่ะ
กินไหม
ใส่เขย่าได้เลยนะคะ
เอาไหม
กระปุกอันนั้นอยู่ไหนกระปุกใหญ่
เอา
อ๋อนี่คือไก่ใช่ไหม
นี่
ซอสผสมนะคะ
ไก่ไก่
เรียกว่าปลาไข่เอาเอาเอา
นี่ผม เอาไก่ใช่ไหม
เอาไหนมีรสอะไรมั่น
เป็นบาร์บีคิวมีวิงแซบ มีชีส
บาร์บีคิวเอาบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวเอาสอง
เอาไปฝากไอ้ตี้ด้วย
ที่บ้านเรามีไอ้นั่นเหรอชีส
เออเออไอโบมันซื้อของเนี่ยเอาไปแค่พอกินพอ
ชีสชีสชีสเอาชีสด้วย เอาชีสสองบาร์บีคิวสามแล้วกัน ชิ้นละสิบบาท
ไอ้เนี่ย เอาคือของกูมาดิสั่งเลย
อืม
มาไม่ถูก
กลัวโดนรถชน
ใส่ซอสไหมครับพี่ครับ เอาซอสอะไรครับ
ซอสเจี๊ยบใส่ได้ไหม
อ่า เพิ่มถ้วยซอสอยู่ไหนพี่เอามา
ถ้วยซอสอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้เรามาตอนประมาณสามโมงกว่านะคะ
ถ้วยซอสถ้วยซอสนี่ไงนี่ไงข้างล่างนี่ไง
เอาขวดซอสมาพี่ก่อนอันนี้มันหลวม วางไว้ก่อน
เอาไปทำที่บ้าน
หมูกระทะมีนะคะของร้านแดกยักษ์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่
อ่าสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
กระทะ
เดินก่อน
จะจะมีที่นั่งกิน มีซอสอะไรบ้าง
มีมายองเนสพริกครับ
ซอสมะเขือเทศ
เอามายองเนสใช่ไหม
มายองด้วยนะครับ
ฟ้ามีแต่ถุงอันนี้ได้ได้ปะ
ได้ครับ
เก็บโต๊ะอันนี้เคลียร์ออก
มายองเนสด้วยนะครับพี่ครับ
ไก่เนี่ย
อ๋อยำไก่อ๋อ
อ๋อยำไก่แซ่บมีนะคะ
อ๋อตะกี้เราไม่รู้
เป็นเซตละห้าสิบบาทครับถูกไหมครับ
ค่ะ มียำไก่แซ่บด้วยนะคะ
ครับ
เบียร์ตักข้าวใส่กล่องมาให้หน่อย
ก็ขายของ ของแม่วัยรุ่น วินเทจอะ หมวก นี่หมวกน่ารัก ใบละสี่สิบเอ้ยใบละสี่สิบยี่สิบ สามใบร้อยหนึ่ง
เต็มเลย
พาไปดูข้างนี้ก่อน โอ้ยเชล อบเนย ใช้ข้อละคืนได้ด้วย ต้นไม้ก็มี เสื้อผ้ามือสอง กางเกงตัวละห้าสิบบาท
เดินระวังรถ
มันจะเป็นของมือสอง
ดูรถนะ
เสื้อผ้าวัยรุ่น เออ เอาไหม
พี่อะใส่เขาไม่ใส่
มันไม่มีของผู้หญิงอะ เราก็อยากซื้อ น่ารัก มันจะเหมือนเมืองนอกเลยนะ เอาอีกเหรอ โอ้ อันนี้ อันนี้อยากกิน
ขายไงครับ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น เขากำลังทอดร้อนๆเลย นี่อ่ะ น่าชอบกิน ขายยังไงคะ
ชุดละห้าสิบ
ชุดละห้าสิบค่ะ ห้าสิบไปกี่ลูกอะคะ อ่า เจ็ดลูก มีน้ำก็มีนะคะ
สวัสดีครับ น้ำกัญชาครับ
น่ารักอ่ะ อืม มันน่ารักอ่ะ อ๋อ มันเป็นไก่ย่าง มันจะเป็นร้านแบบนี้นะคะ ของกินเยอะมากเลย
ห่อหมกทะเลย่างค่ะปลาหมึกย่างค่ะ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะคะ
ยำข้าวปุ้น อ๋อ
ทอดทุกอย่างห้าบาทเลยจ้าสิบแถมหนึ่งกันเลยค่ะ
ของกินเยอะแยะเลย
มาดูกันได้นะคะ
แค่อยู่ฝั่งนี้นะ ใบกระท่อมก็มีเหรออะไรอ่ะ อ๋อ เคบับ อ๋อ กุ้งย่าง กุ้งย่าง ก็จะสดทานแล้วนะคะ ร้านขนมหวาน นี่ก็จะขาย ต้นไม้ ตะกี้หน้าก็เข้ามาทางนี้นะคะ แตงโม ขายยังไงอะคะ อ๋อ มะม่วงก็มีก็ขายพวกผลไม้ ขายขนม เบเกอรี่
ไม่ทานนะคะอร่อยเลยนะจ้าย่างก็มีนะคะแกงร้อนก็มี สามารถซื้อและนั่งทานด้านในได้เลย้นะคะ
โอ ซื้อของหมูย่าง สดทานแล้วเนาะ ซื้อของหมูย่าง มันจะสุดทางแล้วค่ะหนูก็จะเป็นรถไฟฟ้า เขายังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ วันอาทิตย์อะจะของเยอะ อ๋อลูกชิ้นปิ้น เธอน่าจะมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ
โลละห้าสิบครับพี่
อืม ขนมครก อืม เล่นแซ่บ ยก ของกินเยอะมากๆเลย อ๋อปลาหมึกย่าง
น้ำผลไม้สกัดเย็นค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลย
น้ำเปล่านะคะผลไม้เป็นขวด
อ๋อ ทาโกะ
กินฟรีหนึ่งนะครับ ดูก่อนได้นะครับ
โซชิก็มี
สั่งได้นะคะแซลมอนก็มีนะคะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นปลา อ๋อ คั่วกุ้ง คางกุ้งเขย่า <laughs> เราไม่เคยมาเราเพิ่งมาครั้งแรก ปลาเผา
เอาไหมครับ
ปลาเผาพร้อมผักเลยนะคะ
อืม
เอาวะ หนูเดินก็ซื้อมาไม่รู้ซื้ออะไร
เมี่ยงปลาเผา โอ้ หอยเสียบ เนื้อแดดเดียว อืม อะไรไม่รู้ สายไหมเหรอ เอา เอาชุดหนึ่ง
แรกเหรอคะ
สายไหม โรตีสายไหม
ชุดใหญ่ขนาด
ใส่ถุงนี้นะคะแต่ว่าเยอะกว่านี้ชั่งกิโลเอาค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
หกสิบบาทชุดกลางเนี่ย
อืมได้
มาจากอยุธยาเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ทำสดๆเลยครับผม
เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วนะคะ ต้นไม้กระบองเพชร เออสวยๆเลยนะ เออ น่ารักอะ ไก่ย่างนมสด ไอ้ร้านเขาน่ารักอะ เออ กิน กิน ร้านเมือง ร้านเหมือนเมืองนอกเลยอะ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
นี่มันคืออะไร
อันไหนคะ อันนี้จะเป็น mix berry โยเกิร์ตค่ะ
อืม
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
เอาไหม
อืมอ๋อ
ได้แก้วหนึ่งนะคะ ค่ะ
ราคาตามป้ายเลยนะ
นะลานจอดรถก็ได้
ได้ของมาเยอะแยะเลย กี่ร้อยแล้วเนี่ย
ห้าร้อยยังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ ดูดิน่ากินมากเลย
เจ็ดสิบบาท
คืออะไรนะ ตะกี้สั่งแล้วอะไรนะ เมมเบอรี่อ่ะ
รวม mix รวมเบอร์รี่ mix
ใส่โยเกิร์ต
รวมใส่โยเกิร์ต
อืม
ข้างหลังไม่มีอะไร ใหญ่ๆเลยครับ ด้านนี้เลยครับ
อืม
หอยยักษ์หอยใหญ่ด้านนี้เลยนะครับอุด้งราดแกงกะหรี่ไก่เลยนะครับ
เสื้อผ้าก็มี ข้างในก็จะมีร้านนะคะ อ๋อ มันก็มีโยแบบแค่นี้นะ
อืมข้างหน้ามันก็สี่
อืม ใช้ข้อละขึ้น เอาก็เหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่าไหร่ไม่รู้
เจ็ดสิบห้าบาทเลยถือด้วย
เสื้อเขาน่ารักดิ เออ อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้ไซส์ L ค่ะ
อ๋อ
พอดีหนูซื้อมามันใหญ่ไป อันนี้มือหนึ่งนะคะ
เท่าไหร่ โอ้ใหญ่นะ ของเราใส่ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ได้ของเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ กดไลค์กดติดตามให้น้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ